เราจะทำอะไรกันคะ
เอยูเค
Oreo เค้กใส่ไมโครเวฟ3 นาทีเรามาลองทำกันดู
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวแม่เอา Oreo ใส่ให้น้องสตางค์ก่อน
เอา แต่ชอบแก้ว
พี่แจมเอาแก้วมาให้แม่ได้ไหมลูก
ได้ครับ
แล้วแจมเดินไปหยิบส้อมมา2อันครับแม่ลืมหยิบส้อมมา
โอเคครับ ให้ไข่ลงสู
นี้เราใส่ Oreo เข้าไปแล้ว
เขาดูหน่อย
นี่ แล้วเดี๋ยวแม่จะใส่นมนะคะ
เขาดูหน่อยแม่ เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่ใส่นมก่อนนะคะ
ดูด้วยครับ
แม่เทนมก่อนแป๊บนึงนะคะ
แม่ครับมันไม่มีช้อนแล้วครับ
มีเอาส้อมมาลูก
เขาดูหน่อยแม่
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องใช้ส้อมทำ นี่เราก็ใส่นมลงไปแล้ว
เขาดูหน่อย
ได้ค่ะ ใส่นมลงไปแล้ว
เขาครับ
ทีนี้เราก็มาบดให้มันละเอียดลูก
โอเคครับ
นี่ทำอย่างนี้นะ
โอเคครับ
พี่แจมไปยืนทำตรงนู้นลูก ทำริมตรงนู้นนะคะ
ว้าวเราเคยกินครับ
ทำเลยค่ะ
เค้ก
ทำไปลูก ทำ กดกดบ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 ดไป ให้มันละเอียด ทำไปเลย แม่ดูสิของน้องสตางค์เกือบได้แล้วค่ะ แม่ดูของพี่สแตมสิ แม่ดูสิลูก พี่แตมก็เกือบได้แล้วลูก เสร็จแล้วเข้าไมโครเวฟค่ะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวแม่เอาเข้าให้นะคะ เอาของน้องก่อนนะ เอาเราเข้าไมโครเวฟ
แกะแผล ว้าว ว้าว
3 นาที
ใช่ค่ะ Robot Shop Oreo
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ได้อะ
มันจะออกมาเป็น Oreo เค้กไหม
เค
ได้แล้ว มาดูหน่อย มันจะเป็นเค้กไหม
แม่ดวงครับ
โอเคลูก
ร้อนมาก
มันจะเป็นเค้กไหม
มากมาก
อู้พี่แตมมันเป็นเค้ก
ฮะ
เย้ เดี๋ยวเราให้หายร้อนก่อนนะลูกนะค่อยกิน
โอเคครับผมจำด้วยครับ
อันนี้เอาของพี่แต ม เอาพี่แตมหยิบของพี่แตมเลยลูกเอาไปใส่ไมโครเวฟ
โอเคครับ เราจะเป็นในข้อ
ไปใส่เลย วางดีๆ โอเคครับ กดเลข3ครับ ปิดก่อน 3 นาทีลูก
อันนี้
ถูกต้องป่าลอของพี่สแตมก็ได้แล
เราไม่มีที่แล้วค่ะ
้
ครับแม่เราไม่มีที่
ว อู้จ้า
แม่ดูเราไม่มีที่
อุ้ยน่ากินมากพี่แตม โอรีโอเค้กเราเป็นผลสำเร็จ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องมาชิมกันนะเรื่องนะโอเคครับพี่แตมถือตรงนี้ไม่ร้อนลูก
ใช่ครับ ไม่อร่อยโอเค
จับตรงนี้ โอเค ไปวางไว้ตรงนู้นก่อนครับลูก
โอเคครับ
พี่แตมลองสิลูก
โอเค โหร้อนมาก
ร้อนร้อนมากอ่ะเอาเป่าก่อนเป่าอีกเป่าอีก
พอพัดลมเป่า
เอาเป่าอีกเป่าอีกจะได้รู้ว่ามันอร่อยไหม
โอ้โห มันเหมือน really cool มันเหมือน play ที่สี brown clay อ๋อร้อนอยู่
ร้อนอยู่เหรอเป่าอีก น้องเร็วเดี๋ยวแม่ไปดูของน้องสิ
ดำบอกให้ถึง
แม่เป่าให้น้อง
50 minutes
แม่เป่าให้น้องนะคะ
Yucky.
ไม่ลูกมันสีเป็นอย่างนั้นแหละ
Yucky. Yucky.
อืม อร่อย
อร่อยไหม
แต่อันเนี้ยมันเป็นโอริโอที่มันไม่ใช่รส
เออใช่
มันมีเป็นอะไรรสอะไรนะ
มันไม่รสช็อกโกแลต
เป็นมันไม่มันมีข้างในเหมือนเป็นมะพร้าวหรืออะไรที่เราซื้อมาไงไม่ใช่รส
ใช่ ใช่มันเป็น
original ไงลูก อ่ะน้องลองชิมนะให้แม่ดูหน่อยค่ะแม่เป่าแล้ว
พ่อว่าจูนูมาเป็นสีขาว
ลองดู ไหนลองชิมสิคะเนี่ยแม่เป่าแล้วชิมเลยเข้าไปเลย
โอเคขอลองชิมอ่ะ
มันเป็นเค้กลูกไหนพี่แตมดีกา
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอเเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปซื้อเป็นรสธรรมดามา
ฮะ อืม
เนาะ Oreo Original เนาะแล้วเรามาทำใหม่
เอ้ยถ้าเกิดได้อะ
ครับแล้วเดี๋ยวมาทำใหม่ น้องเร็วชิมหน่อยชิมให้ดูหน่อยค่ะ
อืม
เร็วพี่แตมบอกอร่อยมากลูกมันเป็นเหมือนเป็นเค้ก
อร่อยมากแต่แตมจะไม่กินครับ
ให้มันหายร้อนกว่านี้เนาะ
แตมชอบของหวานครับ
ให้มันหายร้อนกว่านี้เนาะเป็นไงคะ <laughs> ทำไมอะลูก ไหนอร่อยนะ อืม อร่อยเลยมันเป็นเค้กลูก เดี๋ยวเราหายร้อนกว่านี้เนาะ โอเคเราหายร้อนกว่านี้ก่อน
Okay.